เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเยอะๆไปแถลงอะไรครับทำผิดก็ต้องยอมรับผิดครับ นะครับไม่ใช่ทำผิดแล้วยังออกมาแฉอีกผมไม่ได้ ด่าเขาผมไม่ได้อะไรเขาอะไรต่างๆนะครับผิดแล้วยังแถอยู่ในโซเชียลยาก นะก็ฝากใครที่ทำผิดอะไรผิดพูดผิดไปอะไรต่างๆเขาออกมายอมรับผิดแบบตรงๆเลย นะว่ากูเนี่ยทำผิดคิดผิดไปปากไวไป ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้อะไรต่างๆมันก็จบไป แต่ถ้าเกิดเราทำผิดแล้วเราก็ยังแถอีก นะอย่างนี้ก็จะเหนื่อย นะถ้าผิดแล้วยังแถนี่เหนื่อย ผมไม่ได้ว่าใครนะพูดทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างผมเนี่ย มีผู้ติดตามรวมแล้วประมาณเกือบ3 ล้านคนนะฮะทั้ง Facebook YouTube TikTok รวมกัน เวลาทำผิดก็ยกมือไหว้เป็นไงมือมันหนักเลย ยกมือไหว้เลยว่าเราเนี่ยเป็นไง ไม่รอบคอบ นะ เชื่อ FC มากเกินไปอ่าน หนังสือแค่3บรรทัดอัดคลิปสั้นๆแล้วก็ไปด่าชาวบ้านเขา นะบางคนก็จะไปตีเขาบ้างไปอะไรบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะสิ่งต่างๆที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเราก็ต้องขอโทษขอโพย นะเราต้องยอมรับความจริง นะก็ฝากนะใครที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ เราวิจารณ์เขาได้คนอื่นก็วิจารณ์เราได้เหมือนผมเนี่ย สมัยคดีแตงโมคดีหวย30 ล้านคดีโรงเรียนสารศาสตร์คดีผู้กำกับโจ้ผมโดนทัวร์ลงเยอะแยะมากมายนะผมไม่เคยคิดจะฟ้องร้องอะไรใครเลย เพราะอะไรในสายตาผมมองว่าการไปฟ้องร้องประชาชนเป็นเรื่องกระจอก นะครับนะครับผมไม่เอาผมไม่เคยฟ้องร้องอะไรใครนะสมัยแตงโมเนี่ย77 วันเนี่ยโดนคนด่าเป็นหลักล้าน หวย30 ล้านก็ด่าเป็นหลักล้าน นะผู้กำกับโจ้ก็หลักล้านนะโรงเรียนสารศาสตร์ก็หลักล้าน นะลุงพลก็หลักล้านโดนด่าก็ไม่เคยฟ้องใครเลย ก็ไม่รู้ว่าจะไปฟ้องเพื่ออะไรเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ เวลาเราพูดเราก็วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปทั่ว นะวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์ใครตะใครอะไรต่างๆเยอะแต่พอเราโดนวิจารณ์บ้างเรากลับทนไม่ได้จะไปฟ้องร้องเขา อันนี้ถ้าสำหรับตัวเองนะผมพูดถึงตัวผมเองนะไม่ได้พูดถึงใครนะ พูดหยาบๆก็คือกูพูดถึงตัวกูเองนะครับชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทัวร์ลงเนี่ยเนื่องจากเราแทงสวน เราไปวิพากษ์วิจารณ์คนดังซึ่งเขามี FC จำนวนมาก นะครับโดยเฉพาะอย่างโน้ตอุดมเนี่ยเขาเป็นคนที่ มี FC เยอะ แล้วพี่เดย์ก็หนึ่งใน FC นะก็ชอบโน้ตอุดมเพราะว่าอะไรคือเขาคนเดียวเขาสามารถไปพูด บนเวทีแล้วได้เงินใช้ นะครับคือพูดแล้วได้ตังค์ใช้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกับที่สิงคโปร์เนี่ย เขาทำอะไรเป็นเงินไปหมด นะซอฟต์พาวเวอร์ของเขาต่างๆเนี่ยไม่ว่าอะไรอย่างเมื่อคืนที่ไปบูกิส ทุกอย่างเป็นเงินหมดขายนู่นขายนี่อะไรต่างๆเป็นเงินหมดแล้วสินค้าอะไรไม่มีอะไรของเขาเลยเขาไปเอาจากนำเข้าจากต่างประเทศกล้วยก็มีเมื่อคืนนี้ผมเจอกล้วยไทย นะของเราไม่กี่สตางค์เขา up ขึ้นมาไม่รู้กี่สิบเท่า คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือคนเราสามารถทำทุกอย่างให้เป็นเงินได้ในแม่งสุดยอด นะบางคนบอกเอ้ยไอ้โน้ตอุดมไม่มีอะไรแม่งแค่ตลกหากิน ตลก ธรรมะตลกหากินหากินกับตลกเต้นกินรำกินอะไรต่าง ก็ยังดีกว่าไอ้พวกที่มีปาก นะแล้วก็พูดไปเรื่อยนะแล้วก็ว่าคนนั้นคนนี้ตัวเองทำมาหากินไม่ได้ไม่ร่ำรวยเหมือนเขาก็อิจฉาริษยาเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างโน้ตอุดมเนี่ย นะหากินกับตลกนี้นะครับทำอาชีพสุจริตดีกว่ารับราชการ เป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองแล้วก็ไปทุจริตคดโกงร่ำรวยจากการคดโกง นะวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งรับสวยไอ้พวกนั้นผมว่ากระจอกว่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าโน้ตมันคือตลก เล่นตลกก็คิดเงินก็ธรรมดา คนมันมีสติปัญญามันมีความรู้ความสามารถ ทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองหมดดีไปพวกกระจอกกระจอก นะพูดไปก็เท่านั้นน่ะมันก็ไม่ได้เงินน่ะ รวยทุกวันรวยรวยรวยนะ นะกูไม่รู้จักพอเพราะฉะนั้นผมส่งเสริมใครก็แล้วแต่ที่มันสามารถหาเงินได้มันสุดยอดยิ่งในสิงคโปร์ทุกคนต้องแข่งกันหาเงินนั่นแหละ นะหาเงินหาทองครับมีเสรีภาพเพราะฉะนั้นใครสามารถหาเงินได้มันสุดยอดจริงไหมครับนะ นะครับบางคนบอกดอเขาด่าเขาเพราะตัวเองไม่เพียงพอมีไม่พอสู้เขาไม่ได้ก็ด่าเขาด่าโน้ตอุดม นะคนเก่งเราต้องส่งเสริมไม่ใช่ไปด่าเขา ไปหาทางว่าเขาแล้วไปบิดเบือนไปอะไรต่างๆสุดท้ายทัวร์ก็ลงพอทัวร์ลงก็โวยวาย นะครับนะยอมรับความจริงอย่าแถเลยหยุดเถอะครับ นะ หยุดเถอะ นะแล้วเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะใครจะวิจารณ์นะใครจะด่าพ่อล่อแม่ผมเต็มที่เลยครับผมไม่ฟ้องอะไรอย่างมากผมก็ลบทิ้งไปบล็อก จะไปฟ้องทำไม นะครับคนก็มาด่าเราก็หมายถึงว่าเตือนเรา นะถ้าเขาด่าเรามากเขาก็อยากเตือนมากอยากให้เราหยุดแทงสวนอย่าไปเสลออย่าไปอะไรต่างๆนะครับ นะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครถ้าจะโดนใครฟ้องร้องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของบุคคลสาธารณะ ใครก็แล้วแต่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยแล้วทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ย ประชาชนวิจารณ์ได้ไม่สามารถจะไปแจ้งความอะไรได้ไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าใครถูกดำเนินคดีไม่มีใครช่วยเหลือแล้วก็มาหาพี่เดเลยก็ยินดีแล้วถ้ามันแจ้งความไม่เป็นความจริงก็ฟ้องกลับ นะเพราะบุคคลสาธารณะฟ้องได้เนี่ยผมวิจารณ์เนี่ยพี่เหลี่ยมเนี่ยทักษิณทุกวันเลยเศรษฐาก็วิจารณ์ลุงตู่ลุงป้อมวิจารณ์หมดไม่มีใครเข้ามาฟ้องครับ นะครับนะก็เป็นบุคคลสาธารณะ เศรษฐาเขาเป็นนายกเนี่ยเขาเป็นไง นะครับเขาอาสาตัวเองมาเป็นนายกของประชาชนมาฟ้องประชาชนได้ไงพี่เหลี่ยมเขาก็อดีตนายกรัฐมนตรี นะครับนะพี่เหลี่ยมเขาอยู่จันทร์ส่องหล้าเขาเหลี่ยมจัด นะครับเขาบอกว่าเขากลับบ้านมาเลี้ยงหลานที่ไหนได้นะ มาเลี้ยงลูกไปเป็นนายกนะครับก็น้องอุ๊งอิ๊งหรือน้องตุ้งติ้ง ใครจะวิพากษ์วิจารณ์คนเหล่านี้เขาเข้าใจว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ อย่าใจแคบเพราะนั้นใครถูก นะอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังฟ้องร้องเนี่ยมาหาพี่เดเลยพร้อมสู้คดีครับแล้วก็ฟ้องกลับ ถ้าสมมติว่าเป็นการแจ้งความเท็จอย่าไปกลัวครับ นะเรามาอยู่หน้าจอมือถือเนี่ย ตั้งค่าสาธารณะ นะครับกลัวอะไรคนเห็นต่าง ผมไม่กลัวแล้วใครอยากจะเห็นต่างจะด่าพ่อเราแม่ก็สบายไปแต่พอขึ้นมาปุ๊บแอดมินเพจเขาก็บล็อกไปก็เราก็ต้องจากลากันเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวิจารณ์เต็มที่ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรต่างๆคดีของพี่โนตอุดมไม่มีความผิดอะไรครับ มันก็มีแต่บางคนที่เขาเรียกอะไรฟังไม่สับจับมากระเดียด เห็นคลิปสั้นๆงับเลยเจอเหยื่อปลอมเข้าไป นะพอไปดูคลิปเต็มปรากฏว่าอะไรฮะ ก็ปรากฏว่า เขาไม่ได้ไป ละเมิดสถาบันเลยก็ไปด่าเขาเต็มที่ การที่ไปด่าเขาเต็มที่มันผิดกฎหมายแล้วนะถ้าเขาจะเอาเรื่องในก็เต็มตีนเต็มบาทา ติดคุกติดตารางทั้งหมิ่นประมาททั้งเรียกค่าเสียหายเนี่ย นะใส่ความเขาชัดๆไปด่าเขาละเมิด สถาบันไปด่าเขาผิดมาตรา112นั้นผิดครับการศึกษาก็สูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ย บางคนก็ไปแจ้งความก็ไปร้องเรียนมั่ง นะครับด้วยความหิวแสงครับ นะแล้วพอโดนทัวร์ลงโดนด่าเข้ามาก็จะฟ้องเขากลับไอการที่ไปด่าโน้ตอุดมว่าผิดมาตรา112นะอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมัน ความผิดมันสำเร็จ นะครับไปกล่าวหาเขาได้ยังไงนะครับฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด นะครับเสียมวยเสียหมาเสียแมวก็ไปแถวอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาอยู่กับโซเชียลอย่างผมเนี่ยจะทำอะไรทำการบ้านบ้าง ผมนี่จะมาพูดแต่ละวันเนี่ยต้องโทรหาแหล่งข่าวตำรวจแหล่งข่าวนักการเมืองโทรหาบก.ข่าวนี่ขนาดอยู่สิงคโปร์ตะกี้โทรไปหาบก.ข่าว3สำนัก นะไปโทรไปเฮ้ยวันนี้มีอะไรเล่นบ้างวะ ข่าวสารอะไรบ้างนะเขาก็โทรปรึกษาผมเรื่องข้อกฎหมายผมก็คุยเรื่องข่าวเขาคุยกับตำรวจนะแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังสไตล์ของพี่เดชา นะเพราะฉะนั้นอย่าไปคนกระจอกครับโดนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแจ้งความกลับฟ้องกลับ เรียกเงินเรียกทองเขาเราอย่าไปทำเลยอันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองนะ ครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชน นะ ใครโดนไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ นะครับใครโดนไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ฟ้องร้องแจ้งความมาหาพี่เด เดี๋ยวจะดูแลให้แล้วก็ฟ้องกลับมาด้วย นะ ระบอบประชาธิปไตยคุณเป็นบุคคลสาธารณะ ใครก็วิจารณ์คุณคุณโดนแทงสวนคุณไปแทงสวนไปด่าคนอื่นเขา FC ก็มีกองเชียร์เขามีเขาต้องด่าคุณกลับ คุณก็ไปด่าเขาก็ผิดกฎหมายแล้วพฤติกรรมอะไรที่มันไม่เหมาะสมก็สมควรด่าไง นะเพราะมันเป็นบุคคลสาธารณะอย่าไปกลัว คนพวกนี้ไม่ใช่เจ้าของประเทศ นะไม่ต้องกลัวใครเดือดร้อนถูกดำเนินคดีอะไรมาหาพี่เด นะผมไม่ชอบกับการข่มเหงรังแกกัน นะเรามาจัดรายการเนี่ยเปิดตั้งค่าสาธารณะเนี่ย นะเราวิจารณ์เขาวันนี้ก็ว่าคนนั้นวันนี้ก็ว่าคนนี้พอโดนว่าเข้ามาเป็นไงแจ้งจับ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครโดนมานี่มาหาพี่เดเลย นะครับ นะวันนี้มีเรื่องอะไรเรื่องสวเหรอโอ้โหกำลังดังเลย นะสวก็หมดสภาพไปแล้วเมื่อวันที่10พฤษภาคม เมื่อคืนนี้ผมก็ไปนั่งฉลองไวน์นะครับพอรู้ว่าสวชุดนี้เนี่ยหมดวาระหมดอำนาจเนี่ยผมเนี่ยโอ้ยยกมือท่วมหัวเลยฉลองไวน์เมื่อคืนเล่นไปขวด เมาจนจำชื่อไม่ได้ นะขึ้นรถไฟฟ้าที่สิงคโปร์นะครับจากบูกิสมาที่ลาเวนเดอร์เนี่ยแค่สถานีเดียวนะ เฮ้ยที่ไหนแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้เลยคือดีใจมากที่สวชุดนี้ได้พ้นจากอำนาจไป เพราะสว ชุดที่ผ่านมาเนี่ยส่วนตัวผมด้วยความเคารพนะผมมองว่ามันไม่คุ้มเงินเดือน นะเพราะอะไรเพราะพวกนี้มาจากใครมาจากลุงตู่กับลุงป้อมมาจากการยึดอำนาจ นะลุงตู่ลุงป้อมอยากจะเป็นรัฐบาลนานๆอยากเป็นนายก8 ปีก็เลยนะให้มีชัย เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็อยู่นานๆตอนแรกก็ให้บวรศักดิ์ ไปเขียนก็เขียนแล้วอยู่ได้ไม่นานก็เปลี่ยนคนเขียนใหม่เอามีชัยมาเขียนแล้วนี่อยู่นานเลยครับ เอาสวเนี่ยให้อยู่คล่อง อยู่5 ปีปกติสวเป็น4ก็เอาสัก5เลยอยู่เลยคล่องเลยครับ เท่ากับว่าพอครบ4 ปีปุ๊บได้เป็นนายก1สมัยพอผ่านมา มีการเลือกตั้งใหม่ปีที่5สวก็เลือกลุงตู่เป็นนายกคือเป็นจนตายไปเลยอยู่นานแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนเป็นอย่างยิ่ง นะสมัยลุงตู่เนี่ยนะครับนะก็คือพูดง่ายกูอยากอยู่นานๆนะอยู่แม่งจนแบบพูดง่ายนานๆที่สุดนะ นี่ก็คืออันตรายของระบอบเผด็จการก็ผ่านไปแล้ว นะระบอบเผด็จการก็ผ่านไปตอนนี้ก็มาเนี่ยหมดวาระในวันที่10พฤษภาคมเที่ยงคืน นะครับผมเล่นโอ้โหสบายใจเลยบ้านเมืองเรานะ มันไม่ควรจะมีพวกอย่างสวสมัยที่แล้วเนี่ยมาเป็นสวส่วนตัวผมนะผมมองไม่เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่ก็แก่ๆเฒ่าๆทั้งนั้นอายุมากๆหลงหลงลืมลืม70 80 60กว่าใกล้ๆ70 80อะไรเงี้ยคือผมมองว่าสวมันควรจะเป็นคนรุ่นใหม่ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งสวซึ่งเขาจะรับสมัครในวันที่13พฤษภาเนี่ยก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่